สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนยมื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้าเป็นป่นกบจ้ามื้อนี้กบเด็กอู้ถือว่าใหญ่เด้อจ้านี่สี่ตัวแล้วมีผักหอมจ้าผักหอมรวมซอยก็สิมีเป็นหมักพริกจ้าเตรียมไว้ปิ้งนี่เป็นพริกขี้หนู
ไปก้นอีกระปูจ้าสับได้ได้กบเอามาอ้างสิลาบ
บุ้ย ปู
<laughs> มันมุนเบิดมันเลิกคัก
จ้า ลาบได้แม่นี่
แม่นแม่ใส่ถังไว้ยามันเน่า
กบอีหอดไข่จ้าโอ้ยังไงมีแม่
กบไงเด่น กบในหู
ยังไงแม่ อู้แมงกีซ้อนจ้ะ
เตรียมลวกผักอะ
เอาลวกผัก
เสียบางตีสามนี่มันล้มในแมงดาตัวหนึ่ง
คืนนี้ฝนตกจ้ะ
พอดีปนใส่กบเลย
ตกแต่ประมาณบ่ายสองบ่ายสามจ้ะ
มันล้มเดี๋ยวย้ำมันแรง
หอจักทุ่มก็ไม่ยินแม่ตัวตีเลย
จากมันล้ม
ลมติ
แม่เลยบ่ได้เสียไฟแมง
บรรยากาศดีขนาดจ้ะกบมันเลยออกมันมี
บ่แล้วกบกบกบกลอีปู
น่าจะ โอ้เอาแม่มันคือไม่ได้หากบให้ยังมีอ่ะ
บ่ดีไอ้ทักไปอยู่ไอ้ทักไปเที่ยว
จ้าก็สิไปก็สิไปต้มกันเลย
อ่า
จ้าต้นน้ำนิดเดียวแล้วก็สิเอาน้ำปลาร้าลงจ้าปรุงน้ำนัวๆต่อไปก็เอาเป็นเกลือจ้าเอาเกลือใส่แล้วต่อไปก็สิเอา
กบ
กบลงเลย
เพื่อบักพริกไว้ตะกี้เอา
คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยจ้าคลิปนี้ก็มักกดไลค์ถูกใจกดแชร์ป่นกบยามมื้อเช้าก่อนไปโรงเรียนจ้ามื้อนี้
ปิดไว้ก่อน
จ้าต่อไปก็รอให้มันสุกจ้าจ้าตอนนี้กบก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเอามาพริกมาปิ้งใส่ฟางเอ้ยใส่ไฟอุ่นๆแล้วมันมีน้องเนยฟ้าวไปโรงเรียนจ้ามื้อนี้สิบ่ฟ้าวจักหน่อย
ปิ้งข้าวหนึ่งมันจึงหอม
จ้าแล้วก็รอให้มันพริกมันสุกเลยจ้าก็ไปป่นเลยจ้าตอนนี้พริกกับปิ้งจี่เรียบร้อยจ้าแล้วก็มาตำจั่งหอมจ้าจี่ตำง่ายพร้อมจ้าโอ้
พาไปตอน ป่นเลย นี่แมงดาพร้อมเด้
เมนูง่ายๆจ้ามื้อนี้อู้แมงดานี่อาจจะมาจากไฟแมงจ้านี่
จ้ามันมาบัดสิแกงนี่ล่ะ
เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกจ้ามันอาจสิบินมา
หอมหอมหอมคัก
แมงดาตัวยังตัวเมียน่ะหอมว่าตัวผู้หอม
ตัวผู้ละมั้ง
บ่
ตัวแม่กันไข่อ่อนก็หอม
จ้า
หอมคักเลย
ได้การเลย บุ้ยไข่กบแหมทะลักออกมาเลย
กบของไงไปก้นอีปูได้กบก็ยังว่าฟื้นว่าสั่น
จ้าหลังจากการพริกแล้วก็สิเป็นลอกหนังจ้าลอกเนื้อบ่มีแม่
เอาเอาแต่ไข่โอ้ยเอาแต่กระดูก <laughs> เอาแต่กระดูกออก
อุ๊ย เอาแต่กระดูก บอกว่าแน่แต่กระดูก
หนังบ่ออกดอก
จ้า
แล้วแต่ตามชอบเลย
ต่อไปแม่ก็สิมาลอกเลยลอกหนังกบใส่เลยจ้า
เอาแต่กระดูกมันออก
แต่กระดูกออกสิ
เนี่ยเอา
จ้ามันใกล้ๆเลย นี่คือเมนูอีสานบ้านบ้านจ้าบ่ได้ซื้อจ้าหาเอาอันนี้ส่วนมากก็สิหาเอาจ้ามันเป็นยามมันอาจสิมีแม่อิด
โอ้ร้อนลูก ถ้าฝนตกอีหลีอั่น
แม่ แม่อิด
หือ
เดือนนี้มันเป็นเดือนร้อนแล้วบ่แม่
เดือนร้อนนั่นล่ะ
โอ้
เป็นเริ่มฟ้าใหม่ฝนใหม่
ย บ่
ฟ้าว่าซั้น
วันก็ตกบักแรงจ้ะลมอีกอืมจ้าก็รอให้มีดลอกหนังเสร็จเลยจ้าตอนนี้มีก็ลอกกระดูกออกเรียบร้อยแล้วจ้าเอาแต่เนื้อกับหนังจ้าแล้วก็มาตำป่นป่นป่นกบจ้าเมนูมื้อนี้เป็นป่นกบใส่แมงดาจ้าหอมหอมหอมกลิ่นแมงดา
เนาะหอมอีหลีว่ะ
แมงดานี่ตัวจักบาทมีแม่
ฮ้วยตัวละสิบบาทบ่อีทางบ้านเรา
ป๊าดอาชีพใหม่แม่หาแมงดาขายมาแม่เลี้ยง
มันก็สิมีอั่นเขาเจ้าไปหาสอนอยู่ลูก
ต่อไปสิเอาน้ำต้มจ้าลงไปเลยน้ำต้มใส่ก็มีแม่น้ำปลาร้ากับเกลือจ้าตอนต้มกบคนเลียคนเลีย
แม่น ใส่จักหน่อยก่อน
คนคนลองตำมุนคักจ้าพอได้ซดอันนี้ซดจ้ำ
อืม
ต่อไปก็เอาผักหอมลงเลย
นัวล่ะเพราะว่าแต่ว่าสิใส่ชูรสอีกอยู่
ขาดบ่ได้เดะแม่
หอมแมงดาคักเลย
ยามมื้อเช้าอาจสิเสียงดังแหน่จ้าเพราะว่ารถไกลไปไกลมาหลายเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้ถนนหนทาง
รสเด็ดนำอั่นนำแมงดาเลยเนย
อืม
เพิ่มทวีคูณเลย
ก็ใส่ผงชูรสจ้าเมื่อกี้นี้เรียบร้อยแล้วจ้าบัดนี้
บ่ใส่หยังอีกดอกแซ่บแล้วมั้ง
ใส่อีกบ่แม่
แซ่บแล้ว
จ้าน่าจะตัดตัด
ตอนกินเลย
ไปตอนกินได้เด้อจ้า
ดีจ้ากินป่นกบเด้อมื้อนี้กับลวกผักอันนี้ลวกลวกดอกแคฝอยอยู่อั่นบ้านยายสาจ้ามันหล่นโอ้ประเดิมก่อน
บ่ได้ช้อนมาซดตรงนี้
หืม
จ้ำบ่นี่
อืมแซ่บมันหอม
สวัสดีจ้าพอตอนกินแล้วไม่กินกันเลยจ้าบัดทีนี้มาเลยจ้ามากินกันจ้า
อืม
ประเดิมคำแรกยังมีได้มีแหละ
แซ่บคักเนาะมันหอมเนาะ
อืม หอมจับ แมงอีซ้อนจ้ะนี่ ไข่มันจ้ะ ไข่มันหลายในช่วงนี้
ไข่
อืม
หนาแรงไข่
มันกรอบ
แม่ร้องลวกเปลี่ยน บ่ได้แช่น้ำเกลือ <laughs> น้ำเดือดๆลองเบิ่งกันนะว่าซั่นแหล่อีหลีเว้ย
เป็นตัวกับแม่ที่ตัว
ไหน
อืม
แม่น ตัว
เหลืออีกแล้วจ้ะเนี่ย
ตัวหนึ่งบักใหญ่หนึ่งเอามาขังไว้บ่ได้หักขามันเหี่ย <laughs> แต่ว่าได้ก้นแต่หลายมื้อแล้ว ว่าสิเฮ็ดกินบ่ได้เฮ็ดซ้ำ
ไม่หักขาใช่ไหม
อืม มันใหญ่คัก
อืม ฟังนั่นน่ะ
ทั้งทั้งคืน
เจ้าอยู่จากฟังแล้วยังก็ตื่น
อืม
อืม ขากบมีแม่นั่นหมดนี่
เอาลองมัน
อืมเหนือวางเหนือเลย
เหลือมากเลย
เราว่ามันขม แต่ว่ากินอยู่
อืม ดอกแค่ป่า
บ่ถึงว่ามากกว่าแม่
กินทดแทนหมักดินใหม่ได้เลย ขมเหมือนกัน
บลิ้นไม่กินหยังก็ไม่บ่ถือกันนะ
โอ้กินกับอัน กินกับรักแด้ มันจะว่ามันเบียร์ไหมจ๊ะ บอกไว้ แปลกเนาะ เอามากินใส่กันนะเบียร์
อืมแม่ แดดมันกำลังส่องเลย แดดกำลังเริ่มมาจ้ะเริ่มสวยแน่
ดอกผักกระของเล่นลูก กินบ่ทันมันจะแก่ล่ะ
ปลูกเองว่าแม่นี่
อืม มันบ่งามปานใดมือหดมือบ่น้ำบ่ค่อยไหล
เปลี่ยนเก็บอยู่ข้างบ้านจ้ะเนี่ย
แม่ตัดสดๆเลยลวกร้อนๆนะว่าซั่น แหล่เสย
อืมแล้ว แบบ เนาะ ผักยังมีแม่ ใช่ไหม
ผักกระจั่น
ผักกระจันจ้ะ
ผักกาดดอก
อืมหวาน
โอ้แม่ให้มากินแมงจีซ้อนนี่
ใช่ไหม
ขาแสบปนกบ อืม ไข่เต็มท้อง
นะคะ แมงอีซอน เดี๋ยวตั้งโตเลย นี่ไม่ได้รสดีแบบแมงอีซอน
อืม
ตะวันนัวเหรอ
ใส่แต่เกลือกับชูรส อันนี้ใส่รสดีแม่ก็ทอดเอา ทอดรสดีทั่วเลย
อืม ได้ขายไปเยอะ
สองสูตรหื
ได้ขายอยู่ใช่ไหม
ปกติก็ได้ขายอยู่จ้ะ มื้อนี้มันเป็นฝนตกเลยบ่เสียบ ขายมื้อละแปดสิบมื้อละร้อยร้อยเศร้า มันบ่กิน <laughs> แม่น
เป็นขายดีไหมครับเพราะว่ามีนี่พอว่าใครในช่วงใครพอ อย่างกรุบกรุบ ตอนนี้เอาไปขายมายังไงเนี่ย
หึ
เขาไม่ขาย
ขีดละเศร้าบาทจ้ะ
อืมขั้นตอนที่เหรอ
โอ้ ต้มน้ำร้อน งานก็หนึ่งพอสุกแล้วก็ลวกมาลูก ลวกกับมันเรียกก็ล่างมาคั่ว
ไม่ใช่น้ำตาลไม่แบบ
หึ
ไม่ใบใส่พวก ไม่เราดีแล้ว
ถ้าใส่รสดีก็ทอดเอา บางคนเอาไปขายแต่บ่มักทอด
อืม ไม่อิ่มแบบอิ่มเหมือนได้ทำ
ไม่มักกลัวมันจ้ะ แม่กินหลายได้ยังสอง
จ้าสำหรับคลิปนี้ขอจำพวกอาจารย์ได้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้จ้า เจอคลิปหน้าจ้าสวัสดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ลืมหวัดดี